คันนี้นะฮะ Honda City นะฮะ ตัว 1.5S คือตัวท็อปนั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ดูสภาพเลยฮะ ดูสภาพเลยครับ 99.99% นะฮะ 99.99% บอกเลย เปิดที่แค่ 399,000 เท่านั้นเองครับ คุ้มค่ามาก สภาพป้ายแดงเลย ตัวท็อปด้วย สภาพป้ายแดงเลย ตัวนี้เป็นปี 14 นะฮะ ปี 14 สภาพสวยๆเลย 99.99% เลย ตอนนี้ดูภายนอกก่อนนะฮะ นี่แค่ภายนอกนะ เดี๋ยวกล้วยพาไปดูภายในวิ้งมากเลย แทบเหมือนไม่มีการใช้งานเลยครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย สวยจริงฮะ สภาพสมบูรณ์ดีครับอันนี้ สวยมากๆเลย ผมว่าราคาแค่นี้ไม่แพงเลยนะ ราคาแค่นี้ไม่แพงเลย คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ ผมบอกไว้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์รถสวยๆแบบนี้ ออกรถ0 บาทได้ครับ ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะครับกล้วยจะบอกเสมอนะ ซื้อรถซื้ออะไรเนาะทุกอย่างต้องอยู่ในความเป็นจริงเนาะมีเงื่อนไขของธนาคารเนาะ ส่วนตัวกล้วยอยากขายอยู่แล้ว รับปรึกษาไม่คิดเงินนะครับ สวยมากๆเลย โอเค ดูรอบคันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในฮะ เป็นไงฮะ เบาะกำมะหยี่สีขาวนวลฮะ เป็นไงฮะ ดูสภาพเป็นไงฮะ ไร้ที่ติเลย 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 บอกไว้เลย ไร้ที่ติจริงๆ ไร้ที่ติมากๆเลย เป็นไงครับ ไร้ที่ติเลย เป็นไงฮะ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย ไปดูห้องหน้าเครื่องกันครับ ไปดูห้องคนขับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปดูฮะ อุปกรณ์ทุกอย่าง สตาร์ทมือนะฮะ กดสตาร์ทสวิตช์นะฮะ อะไรฮะ เดี๋ยวเรา ไปฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันครับ เป็นไงครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆ เปิดรถแค่ไม่กี่วินาที เปิดรถแค่ไม่กี่วินาทีฮะ เปิดรถแค่ไม่กี่วินาทีฮะ เลขไมล์แค่ 135,000 โลฮะ บอกไว้เลยไม่มีโกหก ไม่มีหมกเม็ดครับผม ไม่มีโกหก ไม่มีหมกเม็ดฮะ เป็นไงฮะ เครื่องยนต์เงียบๆ นิ่งๆ เลย เหมือนไฮบริดเลย ใครเคยเล่นรถไฮบริดบ้างก็ไม่เคยนะ แต่เคยลองขับดู เสียงจะเงียบแบบนี้เลย เหมือนไฮบริดเลย เรามาโชว์กันว่าผมของดีจริงหรือเปล่าออกมาโชว์กัน ดู ดู ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์นะ ดูฮะ เป็นไง ถ้าเครื่องหลวมนะก็บอกให้ควันออกเลยนะฮะ ควันออกเลย น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับทุกอย่างเดิมๆ ไม่มีโม้ ราคาแค่นี้จับต้องได้ไหมครับ จับต้องได้ไหม เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ รถดี มีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ 2.59 อันนี้คือพอๆกับป้ายแดงเลยนะ พอๆกับป้ายแดงเลย ก็คือเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันครับ ที่เราเบสคาร์ออโต้มี 3 สาขาฮะ สาขาที่กล้วยอยู่คือสาขาใหญ่ สาขาร่มเกล้า สาขาสุวินทวงศ์แล้วก็สาขาเสรีไทย มีรถมากกว่า 300 คันครับ จะเลือกคันไหนบอกเลย ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเราหมด พี่อยากจะสะดวก จัดไฟแนนซ์กับธนาคารไหนขอแค่บอกครับทำได้หมดครับ เข้ามาปรึกษากันครับ ไม่เสียเงินไม่คิดเงินครับสำหรับคลิปนี้กล้วย สวัสดีครับ